สวัสดีค่ะเพื่อนๆอุ้ยฝนตกไปไหนไม่ได้เลยวันนี้ฝนตกหนัก สวนก็ไปทำไม่ได้ดูสิฝนตกต้องเก็บหมอนอะไรมาเข้ามาข้างใน ฝนตกพรำพรำ กบลองอบอบฝนตกต้องขน นะคะฝนตกออกไปสวนไม่ได้ ฝนตกอย่างนี้ต้องไปจวดจวดไปเลยไปกับวิวีไปจวดจวดอะไรวิวีมีอะไรไปดูสิ ไปดูสิจ้ะ มีอะไรอยู่ในครัว ฝนตกคือสิมีแต่กลิ่นวะซานผู้ใดละมาคือว่าจังเดี๋ยวไปเปิดไฟไปไปดูไปดูว่าวิวีจะทำอะไร ไปดูสิจ้าว่ามีอะไรทำ วันนี้ จะมันอีสานคักหนอซานนี่มาวีจะกำลังจะ จวดจวด ตำแตงไข่ต้ม นะคะสับสับแล้วนั่น สับสับมีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะเพราะว่าแต่ว่าวีจะต้ม ต้มขนมจีนก่อน นี่มี หนึ่งห่อกับครึ่งห่อ ต้มครึ่งห่อก็ทานไม่หมดค่ะคนเดียวเนาะก็นะ วันพอกำลังว่าจะทำแตงโมก็เลย ว่าจะทำแตงโมลูกโตๆก็เลยไม่ได้ทำฝนตก ก็เลยจะมาจวดจวด ทำส้มตำขนมจีนไม่มีส้มตำมีตำแตงนะคะแตง แตงบีโอแล้วก็ไข่ต้ม ไข่ต้มสำเร็จในนี้ perfect มากไข่ ไข่ข้างในเขาจะเป็นยางมะตูมนะคะ ฝรั่งนี่เขาจะต้มเขาจะตั้งนาฬิกาไว้เลยติ้ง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 ประมาณ ห้านาทีสามนาทีแล้วก็แล้วแต่สูตรอันนี้แต่ไป ซื้อสมมติถ้าเรา ตั้งไข่ต้มขนมจีน นะคะไปป๊อกป๊อกกับวีวีนะนี่ แตงมีแตงมี เราก็ได้ ทานวิตามินซีใช่ไหมมะเขือเทศมะนาว นะคะไปจวดจวดกับวีวีนะ แต่วีวีทานพริกเผ็ดเผ็ดเผ็ด รู้ลูกกระบอก เฮ้ย เราใส่กระเทียมลงไปกระเทียมกระเทียมจ๋า กระเทียม กระเทียมเดี๋ยวไปเอามาอีกขาดหอมขาดกระเทียมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรเนาะ นี่ก็เลยไม่มีหวัดไม่มีไอนะใช่ไหมคะ โขกดังๆให้ข้างบ้านน้ำลายไหลย้อยหยาดเยิ้ม <laughs> น้ำปลานะเตรียมมาแล้ว ดูคลิป น้ำปลาร้าโอ้ยน้ำปลาร้า ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อก็ไม่เป็นไรหรอกเอาเงินมาให้ค่ะโฆษณาเด้อพี่ใหม่พี่ล่มพรเด้อ น้ำปลาร้าสั่งตรงจาก product จากไทยแลนด์ production ไทยแลนด์นะคะ ไปเลยไปจวดจวดกัน ใครน้ำลายไหลก็ยกมือขึ้น แต่อันนี้เมื่อกี้มีเพื่อนของ สามีเขามีเพื่อนโอ้ยสามีก็สั่งอะไรมานี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแท้ทั้งขาวถือ อ่าเป็นอะไรสลามี่ยาวมากเลยดูสิแฝนเอาไว้ สลามี่แล้วก็แคเซวาซาน แคเซวิวิก็ชอบทานชีสชีส ชีสอันนี้เป็นสลามีเขาต้องหั่นเขาต้องมาตัด แฝนไว้ก่อนตรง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 ไว้ก่อนตรงตรง ทานชีสนะคะเพราะว่าก็ ชีสเขาก็ทำแต่มันจะมีแตกต่างชีสชีสแข็งชีสนิ่มนะคะแต่อันนี้สั่ง สั่งตรงจากอะไรเนี่ย อิตาเลียโน แกแกชอบ นะคะฝรั่งเขาก็ชอบทานชีส สั่งตรงแล้วก็สลาเมติป้าโถ เขาก็จะแฝนเอาไว้ให้มันแห้งก็เหมือนบ้านเราเนาะไส้กรอกบ้านเราใช่ไหมอันนี้ไส้กรอกจากอิตาลีโนอ๋อ โอ้ยแฝนหลุดซะละนี่แกสั่งมาจากอิตาลี เพราะว่าจากสวิตเซอร์แลนด์ไปอิตาลีก็ขับรถประมาณกรกราวบิกหกชั่วโมง มันก็แล้วแต่สวิตเซอร์แลนด์ฝั่งทางเหนือก็เป็นดอยชแลนด์ก็ขับไปเที่ยวกันนะคะ ไปเลยไปจวดๆกับวิวีนะคะตำแตงไข่ต้มเมนูสุดฮิตสุดฮอตนะคะ วิวีจะใส่น้ำปลาด้วย ขาดปลาร้าไม่ได้เลยเพื่อนบอกว่าเอาตำแตงเขาไม่ใส่ปลาร้าก็ได้ค่ะเพราะบางคนเขาก็ไม่ทานน้ำปลาร้า แต่นี่ ปลาร้า พัดจะไร <laughs> พัดจะไรปะนะ การันตีใช่ไหมคะคุณพี่ไม้ค่ะเอามาเงินมาให้เด้อค่ะโฆษณาน้ำปลาร้านะ รวย ขายน้ำปลาร้าได้ส่งลูกเรียนจบปริญญาสามคนสี่คนตัวพี่ใหม่พี่ลำพร แซวแซว แซวถ้าได้เห็น YouTube จะดีใจใช่ไหมเห็นวีวีซื้อน้ำปลาร้าให้ดีใจใช่ไหม จากแดนอีสานพะนะพี่ใหม่เพิ่นร้องเพลง ซื้อน้ำปลาร้าให้เยอะๆนะคะ รสนะจ๊ะ ไปไปจวดๆกันเลยค่ะมามามา ฝนตกตกทำแต่อาหารกินทำแต่อาหารแล้วก็ทำดูแลบ้านค่ะวิวี ไม่ทำงานมาหนึ่งปีตั้งแต่โควิดแล้วลาออกจากงานก็มาอยู่บ้านดูแลบ้าน ดูแลบ้านเกษียณแล้วเกษียณแล้ว เสียแล้วสิขายบ้านผู้ใดสิเอามาเอาเด้อ <laughs> ไปไปไปจุดจวดจุดจวดค่ะส้มตำตำแตงไข่ต้มเมนูนี้ใครชอบ ใครน้ำลายไหลแล้วใช่ไหม ได้ยินเสียงโคกระน้ำลายไหลบ่ ไปไป ใส่ปลาหนึ่งช้อนใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนไม่ทานผงชูรสวิเหยาะน้ำตาลออกไปครึ่งช้อน perfect แค่นี้ค่ะมันง่ายตำแตงไข่ต้ม ฝนตกไม่ต้องไปเดี๋ยวต้ม ต้มมันนี้ก็ประมาณห้านาทีจบขนมจีนนี่สุดยอดขนมจีนแห้ง จวดๆไปเลยค่ะนะคะ